สวัสดีค่ะ วันนี้ลี่จะมา ช่วยหม่าม้าปลูกเมล็ดฟักทองค่ะ
โอเคค่ะ เตรียมดินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้อาลี่จะมาช่วยปลูกนะคะ วันนี้จะมาเพาะเมล็ดฟักทองค่ะ
อันนี้เมล็ดก็ เป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะ นี่เป็นเมล็ดฟักทองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พรวนดินเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ รีเทเองหม่าม้ารีเทเอง
ลี่เป็นคนปลูกนะ เดี๋ยววิธีการทำเดี๋ยวทำให้ดูก่อน ใช้นิ้วเราเลย ใช้นิ้วเรานะ เจาะลงไปประมาณนี้ หยอดไป1เมล็ดอย่างนี้
หนูอยากทำอ่ะ
ทำ วันนี้ให้อาลี่มาลองผิดลองถูกนะคะ เจาะลงไปให้ลึกหน่อย โอเค พอดี พอดีละ อย่าเพิ่งกลบค่ะ หลุมต่อไป ถูกต้องค่ะ
ดินมันบอก
ก็ให้มันห่างกันพอดีนะคะ เพราะว่าเวลาเรา เวลาต้นกล้าออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้งัด ออกมาง่ายๆค่ะ ตรงนี้ กดลงไปหน่อย โอเค
ลึกไปไหมฮะ
ได้ เมล็ดนี้ไม่สมบูรณ์นะ เนี่ย เมล็ดนี้ไม่สมบูรณ์ เราก็ไม่ต้องเอาเนี่ย ครึ่งเดียวเอง เลือกเมล็ดสมบูรณ์สมบูรณ์ค่ะ
แล้วก็ใส่ลงไป แล้วค่อยประกบดิน
โอเค หลังจากนั้นก็กลบเลย ใช้มือกลบ เบาๆ ไหนลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อน นั่งดีๆ นั่งดีๆค่ะ เดี๋ยวกระโปรงเปิด <laughs> เสร็จแล้วก็เอาฟางมาคลุมค่ะ แล้วฟางมาแบบ โอ้โห วางบางๆนะ บางๆนะ เกลี่ยเกลี่ยออกหน่อยค่ะ นี่อลี่ทำเองนะ ทำเองทั้งหมดเลย
ผักอะไรอ่ะ
ฟักทองไงลูก
นี่ จะมีแมลงวันมาจิกจิก เดี๋ยวนี้จะลอง
ไปเอาน้ำมารดไปลูกไป เอาน้ำมารดไป เดี๋ยวจะทำให้เรียบร้อยก่อน ช่วยให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ
คือแบบว่าหนักอ่ะ ถ้วยแค่นี้เอง
รดเลย รดให้ชุ่มเลยค่ะ ไปเอามาอีกแค่นี้ยังไม่พอ เอามาอีก วันนี้อาลี่เขาบอกต่ายว่าเขาอยากมาช่วยปลูกผักค่ะ ก็เลยให้เขาเพาะเมล็ดฟักทอง รดเลย โอเค โอเค เป็นยังไงคะ ยากไหม
ไม่เห็นยากตรงไหนเลยง่ายๆกล้วยๆเท้าปอกกล้วยเข้าปาก
เออเหรอ <laughs> โอเค ไม่ยากก็ไม่ยากนะ วันนี้ก็ได้ให้อาลี่มาลองเพาะเมล็ดฟักทองนะคะ เขาอยากช่วย ก็เลยได้ให้เขามาช่วยดูค่ะ ลองผิดลองถูกกันเนาะ เดี๋ยวอาลี่ต้องมาสังเกตเมล็ดฟักทองนะ ว่าที่ตัวเองเพาะเนี่ยจะงอกกี่วัน จะใช้เวลากี่วันแล้วก็งอก เข้าใจไหม แล้วก็ต้องคอยมารดน้ำด้วยนะคะ โอเค สวัสดีก่อน สวัสดีคุณพี่คุณน้าคุณอาก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย